สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาประดิษฐ์หมวกปีใหม่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ จานกระดาษ ปากกาเมจิกสีดำ สีไม้ กระดาษสี กาว คัตเตอร์ และไม้บรรทัดค่ะ ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนแรก ให้เด็กๆ ใช้ปากกาเมจิกสีดำ หรือว่าดินสอ วาดภาพลงในช่องว่าง ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพได้ตามจินตนาการเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีรูปภาพได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ ระบาย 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 ระบายให้เข้มๆเลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยค่ะ และนำไปปะติดลงบนขอบจานกระดาษเลยนะคะ จากนั้นใช้คัตเตอร์กรีดตามรอยเส้นสีดำได้เลยค่ะ กรีดให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ และในขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆพับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมวกปีใหม่